ถ้าจะให้พูดถึงนักฆ่าในตำนานที่ทั้งโลกใต้ดินต้องหวาดกลัว แต่จู่ๆกลับกลายเป็นพ่อค้าอ้วนสุดใจดีในร้านสะดวกซื้อ คุณจะนึกถึงใคร วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดถึงอดีตนักฆ่าระดับสูงขององค์กร The Order เราผู้คุมกฎของโลกแห่งนักฆ่า ครั้งหนึ่งเขาคือยอดนักฆ่าผู้ไร้เทียมทานที่สามารถจัดการศัตรูได้ในพริบตา แต่เมื่อเขาได้พบรักกับหญิงสาวร้านสะดวกซื้อผู้เปลี่ยนชีวิตของเขา เขาจึงได้ตัดสินใจละทิ้งเส้นทางนักฆ่าและหวนมาใช้ชีวิตธรรมดา แต่แน่นอนว่าคนอย่างเขาไม่มีวันหนีจากอดีตได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอน ใช่แล้วครับ วันนี้ผม TalkSpeed จะพาทุกคนไปรู้จักกับซากาโมโต้ ทาโร่จาก SakamotoDays นั่นเองครับ ซากาโมโตะนะครับ เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่ทราบที่มาที่ไปแน่ชัด แต่เขานั้นได้รับการฝึกฝนเป็นนักฆ่าตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เมื่อเข้าเรียนที่สถาบันของสมาคมนักฆ่าญี่ปุ่น หรือ เจ เอ เขาได้พบกับเพื่อนสนิทอย่างอาคาโอะริออน และโยอิชินางุโมะ และมีอาจารย์ที่ปรึกษาอย่างอาจารย์ซาโตดะเอสึโกะ และรองผู้อำนวยการยามาดะ ซากาโมโตะได้รับความนิยมในหมู่นักเรียนโดยเฉพาะจากนักเรียนหญิงที่มักมอบของขวัญให้เสมอ แม้ว่าซากาโมโตะเขาจะมีพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้ หรือในด้านการลอบฆ่าเป็นอย่างมาก แต่เขากับเพื่อนสนิททั้งสามคนก็เป็นที่จับตามองในทางด้านลบเนื่องจากพฤติกรรมสุดโต่งที่สร้างปัญหาให้กับทางโรงเรียน สุดท้ายทางโรงเรียนจึงมอบหมายให้ทั้งสามคนพร้อมกับนักเรียนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอุซุกิให้ไปทำภารกิจสังหารหัวหน้าแก๊งค้าอาวุธเถื่อนผิดกฎหมายสตีลดากอนแทนการถูกไล่ออกที่มีอัตราความสำเร็จเป็นศูนย์หรือก็คือผู้ที่ได้รับภารกิจนี้มีแต่ตายกับตายเพียงแค่อย่างเดียว หรือก็คือทางโรงเรียนก็แค่ต้องการกำจัดเด็กมีปัญหาเท่านั้นเอง ในภารกิจนี้พวกเขาได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างคินทากะ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากอย่างมาก แต่ในที่สุดก็สามารถเอาชนะมาได้ ซึ่งก็ได้มารู้ในทีหลังว่าคินทากะเขาเป็นถึงผู้ก่อตั้งองค์กร The Order เหล่าผู้คุมกฎแห่งโลกนักฆ่า ซึ่งในภารกิจนี้คินทากะเขาก็มีหน้าที่เพียงแค่กำจัดเด็กที่มีปัญหาจากทางโรงเรียนก็แค่นั้นเอง แต่ก็มีข้อยกเว้นเพียงอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเด็กคนไหนที่มีความสามารถเขาก็จะนำมาฝึกฝน และทาบทามเข้าสู่องค์กร The Order นั่นเอง แต่หลังจากปฏิบัติภารกิจทั้งหมดสำเร็จ ลิออนและอุซุกิสมาชิกทีมทั้งสองกลับหายตัวไป ทำให้ซากาโมโตะและนางุโมะเริ่มสืบหาความจริง และนำไปสู่การพบพากับยศสึมุระซาโตรุหนึ่งในสมาชิกองค์กร The Order ซึ่งเสนอให้ทั้งคู่เข้าร่วมองค์กรเพื่อสืบเรื่องราวต่อหนึ่งปีหลังจากเข้าวงการออเดอร์ ซากาโมโตะได้รับข้อมูลว่าอุซุกิอยู่ที่คลังสินค้าแห่งหนึ่ง แต่เมื่อเขาไปถึงซากาโมโตะก็ได้พบกับอุซุกิที่ยืนอยู่เหนือร่างไร้วิญญาณของลิออน อุซุกิได้สารภาพว่า เขาถูกควบคุมมาโดยตลอด และเพิ่งได้รับอิสระเมื่อไม่นาน ซึ่งก็ยังคงเป็นคำพูดที่คลุมเครือ และยังคงเป็นปริศนาอยู่ ซากาโมโตะก็ได้โกรธเป็นอย่างมาก และเข้าปะทะกับอุซุกิอย่างดุเดือด จนสามารถเอาชนะมาได้ แต่ซากาโมโตะก็ยังคงมีความใจอ่อนอยู่บ้างนะครับ เพราะเนื่องจากอุซุกิร้องขอให้ซากาโมโตะยิงโดยไม่โดนใบหน้าของเขา และซากาโมโตะก็ได้ทำตาม ก่อนจะปลิดชีพเขา หลังจากนั้นซากาโมโตะก็ยังคงทำงานในฐานะมือสังหารระดับสูงของ The Order ร่วมกับนักฆ่ามือฉกาจเช่น นางุโมะ ชิชิบะ รวมถึงคามิฮาเตะ นอกจากนี้เขายังมีส่วนร่วมในการทำลายเครือข่ายต่างๆทั้งหมดในโลกนักฆ่า และแก๊งค้าอาวุธเถื่อน ซากาโมโตะเขาจึงได้รับการยอมรับให้กลายเป็นตำนานแห่งโลกนักฆ่า และเป็นที่หวาดหวั่นของอาชญากร อีกทั้งเขายังเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมอาชีพนักฆ่าอีกด้วย และถึงแม้ว่าซากาโมโตะเขาจะเยือกเย็นและเป็นคนที่มีความเด็ดขาดเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังมีจิตสำนึกและหลักการเป็นของตัวเอง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ แต่เขากลับรู้สึกว่างเปล่า จนกระทั่งซากาโมโตะเขาได้พบรักกับอาโออิหญิงสาวที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของเขา แต่เมื่ออาโออิไม่พอใจที่ซากาโมโตะมองชีวิตของคนอื่นอย่างไร้ค่า เธอจึงตัดสินใจทดสอบเขาด้วยการกระโดดจากระเบียง จากนั้นซากาโมโตะก็ได้กระโดดลงไปช่วยเธอไว้ และได้รับบทเรียนเรื่องคุณค่าของชีวิต และเธอก็ทำให้ซากาโมโตะเขาสัญญาว่าจะไม่ฆ่าใครอีก และหันมาใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้คนแทน ด้วยความรักที่มีต่อเธอ ซากาโมโตะตัดสินใจลาออกจากวงการ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาและอาโออิได้แต่งงานกัน และเปิดร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ในย่านชนบทของโตเกียว และมีลูกร่วมกันเป็นลูกสาว ชื่อว่าฮานะ แม้ว่าซากาโมโตะเขาจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่เขากลับปล่อยตัว จนกลายเป็นชายร่างอ้วนจ้ำม่ำซึ่งแตกต่างจากอดีตมือสังหารในตำนานอย่างสิ้นเชิงครับผม ซากาโมโตะในร่างปัจจุบันนะครับ เขาเป็นชายร่างสูง และมีรูปร่างที่อ้วนทุ้ม มีผมสีเทา หวีเรียบไปด้านหลัง และมัดเป็นหางม้าเล็กๆ คล้ายมัดจุก เขามีหนวดแปรงขนาดเล็ก และมักสวมผ้ากันเปื้อนสีเขียวเข้ม ทับเสื้อยืดสีเหลือง กับกางเกงยีนขายาว รองเท้าที่เขาเลือก เขามักเลือกใส่เป็นรองเท้าประจำคือรองเท้าแตะแม้กระทั่งในเวลาที่ต้องออกไปข้างนอก และดวงตาของเขามักถูกแสงสะท้อนจากแว่นตากลมบดบังทำให้เขาดูเป็นคนสุขุมและลึกลับในอดีตสมัยที่ยังเป็นนักฆ่านะครับ ซากาโมโตะยังคงมีลักษณะต่างๆเหมือนเดิม แต่ต่างแค่มีรูปร่างที่ผอมเพรียวกว่าเป็นอย่างมาก ทั้งไม่มีหนวดและมีใบหน้าที่คมชัด ดวงตาของเขามองเห็นได้ชัดเจนผ่านแว่นตา อย่างไรก็ตามนะครับ ในปัจจุบันถึงแม้ว่าเขาจะอ้วนก็ตาม แต่ซากาโมโตะเขาก็สามารถเผาผลาญแคลอรี่ที่สะสม และกลับสู่ร่างเดิม เพื่อเพิ่มพลังการต่อสู้ได้ นั่นเองครับผม สมัยที่ยังเป็นนักฆ่า ซากาโมโตะเขาเคยเป็นนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบ เยือกเย็น ไร้อารมณ์ และทำภารกิจอย่างไร้ที่ติ โดยไม่ลังเลที่จะฆ่า เขาเป็นคนเงียบขรึม ไม่สนใจสิ่งรอบตัว และมุ่งเน้นแค่ภารกิจที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น จนได้รับการขนานนามว่านักฆ่าในตำนาน ความสามารถของเขาอยู่ในระดับที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ และเขาถูกมองว่าเป็นเครื่องจักรสังหารที่ไร้หัวใจ หลังเกษียณหลังจากที่พบรักกับภรรยาซากาโมโตะก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาเลิกฆ่าคนและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในฐานะเจ้าของร้านสะดวกซื้อ เขากลายเป็นคนอบอุ่น ใจดี และช่วยเหลือผู้คนรอบตัว แม้ว่าซากาโมโตะเขาจะยังมีทักษะนักฆ่าติดตัวอยู่ แต่เขาใช้มันเพื่อปกป้องผู้อื่นแทนการสังหาร แม้ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์การต่อสู้ เขาก็ยึดมั่นในกฎเหล็กของครอบครัวซากาโมโตะซึ่งกลายเป็นหลักการสำคัญของชีวิตของเขา อย่างไรก็ตาม หากครอบครัวหรือคนใกล้ตัวถูกคุกคาม เขาสามารถกลับเข้าสู่โหมดปีศาจนักฆ่าได้ในทันที แสดงให้เห็นว่าตัวตนเดิมของเขายังคงอยู่ แต่ถูกควบคุมด้วยความรักและความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัวนั่นเองครับ ก็เนื่องจากว่าซากาโมโตะเนี่ยนะครับ เขาเป็นถึงนักฆ่าในตำนานในนามของ The Order ที่ได้รับการยกย่องว่าแข็งแกร่งที่สุดด้วยทักษะการต่อสู้และการลอบสังหารที่ไร้เทียมทาน แม้ว่าในปัจจุบันซากาโมโตะเขาจะมีรูปร่างอ้วนขึ้น และพละกำลังลดลงเหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงพีคแต่ก็ยังคงเป็นนักฆ่าที่เก่งกาจและอันตราย เขามีพละกำลังเหนือมนุษย์ อย่างเช่น การใช้กระทะทำลายอาวุธของศัตรู หรือไม่ว่าจะเป็นสามารถทำลายโครงกระดูกไดโนเสาร์ได้ด้วยมือเปล่านอกจากนี้เขายังเป็นนักแม่นปืนระดับสูง สามารถยิงเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำทุกนัด และสามารถใช้สิ่งของธรรมดาเป็นอาวุธ เช่น ลูกอม ไม้ไอติม หรือตะเกียบได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งซากาโมโตะเขายังมีความทนทานสูง สามารถต้านทานแรงระเบิด การโจมตีที่รุนแรง แถมไขมันในร่างกาย ยังช่วยป้องกันอาวุธของมีคมต่างๆได้อีกด้วย ด้วยความเร็วและปฏิกิริยาอันเหลือเชื่อนี้ เขาสามารถหลบกระสุนที่ยิงระยะเผาขนได้ ซากาโมโตะยังมีภูมิคุ้มกันต่อการสะกดจิตหรือการอ่านใจ และเป็นอัจฉริยะด้านการต่อสู้ สามารถใช้สิ่งรอบตัวเป็นอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นหม้อ กระทะ ป้ายถนน หรือแม้แต่คูปอง นอกจากนี้เขายังสามารถเผาผลาญไขมัน และกลับเข้าสู่ร่างกายช่วงพีคได้ชั่วคราว ทำให้พละกำลังทั้งหมดเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล อุปกรณ์ของเขาประกอบด้วยแว่นตากันกระสุน ผ้ากันเปื้อนที่ทนต่อแรงระเบิด และโกดังอาวุธลับที่ซ่อนอยู่หลังร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมีทั้งปืนระเบิด และเครื่องมือพิเศษต่างๆ เพราะฉะนั้นจึงสามารถพูดได้เลยล่ะครับว่าซากาโมโตะนั้นเป็นนักฆ่าที่สามารถใช้อาวุธอะไรก็ได้เป็นอาวุธ และซากาโมโตะก็ยังคงเป็นภัยคุกคามที่ไม่มีใครล้มได้ง่ายๆเลยล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของซากาโมโตะทาโร่นักฆ่าในตำนานจากซากาโมโตะเดย์ที่แม้ว่าเขาจะวางมือจากวงการนักฆ่าไปแล้ว แต่ความสามารถและไหวพริบของเขาก็ยังคงไร้เทียมทาน ไม่ว่าเขาจะอยู่ในร่างอ้วน หรือจะกลับไปร่างผอมในอดีตแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังคงเป็นยอดนักฆ่าที่ไม่มีใครสามารถต่อกรได้ ถ้าเพื่อนๆสนุกกับเรื่องราวของซากาโมโตะเดย์แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TalkSpeedZ กันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ